สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
OMODA 5 EV เป็นรถ B-SUV รุ่นแรกของทางค่าย Chery ที่ใช้การออกแบบ Art in Motion และขณะนี้มีแผนจะเปิดตัวไปทั่วโลกภายในปี 2023 สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นแรกของทางค่าย และขณะเดียวกันก็มีแผนเข้าสู่ตลาดประเทศไทยด้วย นอกจาก OMODA EV แล้วยังมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า 100% ระดับ High-End อีก 2 รุ่นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งล่าสุดมีภาพการทดสอบวิ่งของ Chery OMODA 5 EV รุ่นพวงมาลัยขวา ซึ่งเป็นรถยนต์ที่กำลังจะเปิดตัวนอกประเทศจีนเป็นครั้งแรก ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6T นอกจากนี้ยังเป็นรุ่นที่ส่งออกในตลาดต่างประเทศ ที่ครอบคลุมทั้งพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวาอีกด้วย และ Chery ยืนยันว่า OMODA 5 จะทำตลาดในประเทศไทย จะเป็นเวอร์ชั่นไฟฟ้า 100% และอาจมีรุ่นเครื่องยนต์สันดาปให้เลือกอีกด้วย และราคาก็จะไม่แรงอย่างที่คาดไว้อย่างแน่นอน ซึ่งณขณะนี้ OMODA 5 อยู่ระหว่างการพัฒนา และสำหรับรถที่ทดสอบวิ่งคือ Chery OMODA 5 รุ่นพวงมาลัยขวา ซึ่งไม่มีจำหน่ายในประเทศจีน เพราะประเทศจีนขับซ้าย และรุ่นดังกล่าวจะได้รับการออกแบบไม่แตกต่างจากประเทศจีน นอกจากนี้เราจะได้เห็นโลโก้ 290T ซึ่งแสดงให้เห็นถึงรุ่น 1.6 TDGI พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และปัจจุบัน Chery มีสายการประกอบ CKD ในปากีสถาน ซึ่งประเทศนี้ขับขวาเหมือนประเทศไทย ซึ่งคาดว่ารุ่น 1.6T จะเปิดตัวในปากีสถาน และสำหรับประเทศไทย พร้อมจะเปิดตัวในรุ่นไฟฟ้า 100% ภายในปี 2023 นี้เช่นกัน โดย Chery OMODA 5 EV จะมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาว 4,400 มิลลิเมตร กว้าง 1,830 มิลลิเมตร สูง 1,590 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,630 มิลลิเมตร รวมถึงยังใช้ล้อแม็กสีตัดกันขนาด 18 นิ้ว ส่วนในด้านงานออกแบบภายนอกของ OMODA 5 ด้านหน้าของตัวรถจะถูกออกแบบด้วยโครงสร้างไร้ขอบที่ประสานกันอย่างลงตัวกับกระจังหน้าทรงเพชร นอกจากนี้สปอยเลอร์ปีกหลังของตัวรถจะถูกออกแบบ 2 ชั้นอย่างล้ำยุค เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการขับขี่ และช่วยในการระบายอากาศของตัวรถรุ่นนี้ด้วย โดยเฉพาะส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบแยกกัน โดยใช้ไฟ LED รูปทรงตัว T สำหรับวิ่งเวลากลางวัน ส่วนไฟท้ายจะใช้หลอดไฟ LED แบบ Urban ที่ช่วยเสริมความโดดเด่นและแตกต่างจากไฟหน้า ส่วนงานดีไซน์ภายในจะออกแบบให้ดูหรูหรา โดยมาในโทนสีขาวฟ้า ตกแต่งขอบด้วยเส้นสีเหลือง เบาะนั่งคนขับสีฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้าน หน้าจอคู่ขนาดใหญ่ถึง 24.6 นิ้ว พร้อมทั้งติดตั้งระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะ Lion 5.0 AI และระบบเสียงจาก Sony พร้อมทั้งไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารถึง 64 เฉดสี สำหรับขุมพลังของ Chery OMODA 5 ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถเบื้องต้นว่าจะมาในเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.6 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 323 นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ทางไกล 450 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ส่วนการชาร์จไฟแบบ AC จะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง และการชาร์จเร็ว DC Fast Charge จาก 30% ถึง 80% จะใช้เวลาประมาณ 40 นาที นอกจากนี้ในด้านระบบความปลอดภัยของ OMODA 5 ได้รับการติดตั้งระบบ ADAS รุ่นใหม่ ที่มีคุณสมบัติต่างๆ เช่น การตรวจจับจุดบอด การแจ้งเตือนจราจรด้านหลัง ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ รวมถึงสามารถระบุคนเดินบนถนนและคนขี่จักรยานได้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในระบบความปลอดภัยแบบ Active และ Passive ส่วนในแง่ของขนาดตัวรถนั้น OMODA 5 จะแขวนไว้ด้วยยีนที่มีความเป็นสากล 5 ข้อด้วยกัน ได้แก่การวิจัยและพัฒนาระดับสากล มาตรฐานระดับสากล คุณภาพระดับสากล ชื่อเสียงระดับสากล และการเปิดตัวในระดับสากล อีกทั้งยังได้รับมาตรฐานระดับ 5 ดาว ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดขององค์การประเมินรถใหม่ของยุโรป เช่น ENCAP ออสเตรเลีย ENCAP จีน ENCAP เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Asian NCAP ไปจนถึง LNCAP ในอเมริกากลางและอเมริกาใต้อีกด้วย และสำหรับกำหนดการเปิดตัวของ OMODA 5 EV มีแผนจะเปิดตัวสู่ตลาดประเทศไทยภายในปี 2023 นี้ แต่ยังไม่สามารถระบุวันหรือเดือนที่แน่ชัดได้ในขณะนี้ ซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อไปครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารจากวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ